เฮ็ดต่อเด้อบัดนี้ อ้าวไปบอกกับเจ้าตัวดู ฮะ
นี่
สัมภาษณ์
สวัสดีค่ะทุกคน
เรื่องกัน เดียว เออพี่ผู้ใหญ่
สิเป็นลมแล้ว
ไปเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่กุ้งนางค่ะ เดี๋ยวส่งสคริปต์น้องเพลง ไปเด้อครูว่าซั้น โอ๊ย ผมแข็งกระเดออยู่ว่าได้สระผม3มื้อเนาะ ยังบ่ได้แล่นเลยว่าซั้น
มันยัง
แต่อย่ามาอันนั้นซื่อๆมาสควอตอิหยัง ที่เอิ้นบอก
เรือหาเรือ
สามเซตได้อยู่
เสร็จเทียเสร็จละเท่าไหร่
เซตละ10
เฮ็ดถือจะบ่
บ่ เฮ็ดแบบลวกๆ
ยังเฮ็ดไหม
เอ้า ทุกคนมันจะเป็นลมตายนะคะ เพลงนี้1 ชั่วโมง แบบร้องแบบรุนคัก ร้องให้ฟังอีกแหน่ว่าซั้นโอ้ย
พี่ขอกันพี่ เออตอนนั้นพี่ขอโทรศัพท์หน่อยมันได้ดูเนี่ยพี่
แต่คนลอย ฟ้า มันช่าง โทรศัพท์อีกแล้ว
อยากเป็นนักร้องต้องทำไงคะ
พี่เหรอ
อยากเป็นนักร้องก็ต้องฝึกร้องบ่อยๆนะคะ ฝึกร้องหัดร้องนะคะ
นะต้องเก็บเที่ยวนี่ก็
ตำตาย
โอ้
หัดร้องบ่อยๆนะคะ หนูก็หัดบ่อยคือกันแต่ว่า เป็นจั่งซี้ล่ะทุกคน คิดฮอดค่ะว่าซั้นคิดฮอดคือกันค่ะ น้องกี้ว่าซั้น
ม นต์เสียงสอน สีเสียงเศร้า กล่อมคนเหงาฟังเพลงใด
อยากเป็นลูกศิษย์พี่กระต่ายว่าซั้นมาค่ะเดี๋ยวเอื้อยสิสอน
ใจ คิดถึง
แต่เอื้อยยังร้องบ่เป็นอยู่
หนุ่มใดหนอส่งเสียงสอ
คิดฮอดคอนเสิร์ตแล้วอยากเบิ่งว่าซั้น
น มาเคล้า คลึง
คิดถึงน้องกระต่าย
ใครคนหนึ่งซึ่งเฝ้าหลงมนต์ คนสีสอ
ไปแท้เดะว่าซั้น
ง มนต์เสียงสอนอี สีเสียงเศร้า
แล้วอีกตั้งบักลายเพลงไหมทุกคน อันนี้แค่เพลงเดียวนะคะ
อีกตั้ง10เพลง
เห็นความพยายามแล้วรอชมจ้าหักเด้อกระต่ายน้อยขอบคุณค่ะ
มนต์เสีย
กว่าสิได้แต่ละเพลงเนี่ยค่ะทุกคนอาจเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงคุณนะคะก็สิการเป็นเพลงใหม่ทุกคนได้ฟังค่ะ น่าจะเปิดบัตรคอนเสิร์ตไลฟ์เนาะมันสัน
จะทำอยู่ครับ
อยาก จะทำอยู่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรอ อีกอย่างค่ะรอน
รอให้สถานการณ์เขาให้จัดได้ก่อนตอนนี้บางไลฟ์เขาก็
แม่นค่ะ
เสียงสอง
น่าจะเปิดบัตรคอนเสิร์ต
ดูคนข้างหลังนอนมน
น้องฮันนี่
เสียง
น้องฮันนี่นอน นอนเองแรง
นอนทำไม นอนทำไมก็ไม่รู้
สวัสดีครับน้องกระต่ายรักรัก สวัสดีพี่กุ้งนางค่ะ
เสียงสอน
ทำไมพี่กุ้งนางไม่เห็นเม้นเลยมีแต่แบบกำลังรับชมอยู่เลย พี่คือไอดอลของหนูเลยหนูมักเอ่ยตั้งแต่เอ่ยยังร้อง
มนต์เสียงสอ
cover อยู่เลยขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้อง
น
นัทธานัทธิชานะคะ
เสี ยงสอน
จะซื้อคนแรกเลย
สีเสียง
ทุกคนอยากดูกับใครบ้าง ไล่สดไหมไล่ปิดอัน ไล่สดไหมคะ
มนต์เสี
ก็จะมีหนู มี
ยง
หนูมีพี่เนมแล้วก็เด็กน้อยในค่ายค่ะ
สอ น
เด็กๆในค่าย
ส
ไปเจอจ้าแลนด์มือใดอีกครับ
ีเสียง
ตอนเย็นก็น่าจะไปแล้วค่ะ ประมาณ4 โมงเย็น เดี๋ยวเราจะไปเก็บเห็ดกันค่ะทุกคน
แลนก็จิไปมนต์เสียงสอนอี
ไปเก็บเห็ด
สิบสีเสียงเศร้า
พี่สวยจังเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
คน เอาฟังยัง
มีแต่คนว่าพี่อ้วนนี่นี่
มนต์เสียงสอนอี ว่าก็ลบ
อย่าเอาหน้าผากมาใกล้จอละเดี๋ยวจุ๊บเหม่งเลย เอออุ้ย
อมคน มนต์เสียงสอ
เอานี่ดีกว่า
น
ในจะแบบมีคนตาเออใส่คนตาเนี่ย
สีเสียงเศร้า
แบบปลอมมากทุกคน
ขนตาอันนี้ขนตาปลอมเนี่ยขนตา
แบบปลอมมาก
ปลอมมาก อันนี้โอ้โหอ้วนเนี่ย อมคนเอาฟังยังได้ใจคิดแก่มาก
ไม่ต้องใส่ดอก น่ารักที่สุดเลยค่ะ ต่อไปเป็นน่าจะเป็นคิวของ
ยงสอ
น่าจะเป็นคิวของน้องเอิร์ธนะคะ
ง
น้องเอิร์ธ
มา
อัด เพลง cover นะคะ
ถึง
น่ารักตลอดครับ อยากออกไปพ่อแสง
ใจ คิดเหมื
สีถึงเวทีคือเอื้อยมากมาก มื้อแรกแบบใหญ่เอิร์ธตื่นเต้นมากค่ะเลยที่ได้ขึ้นไปรอยืนบิดหน้าบิดหลังเว้าหยังก็บ่ถูกมีหน้าที่ร้องอย่างเดียวเว้าก็บ่เว้า
อนได้นอน กล่อม คนเหงาฟังเพลงได้
น้องน่ารักขอบคุณค่ะอยากเห็นกระต่ายกับเนสกาแฟกับอาร์มและคนในค่ายจวดจ้าดโอเคค่ะ
ใจ คิดเหมื
พี่กระต่ายอายุเท่าไหร่คะพี่กระต่ายอายุ 17 ปีค่ะ
อนได้นอน ส่งเสียงสอ
พี่จะปล่อยเพลงใหม่ไหมคะ มีค่ะ มี 2เพลงนะคะ
ง
ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับผลงานเพลง
มา ถึง
ก็จะมีเพลงสองล่างยังบ่ลืม แล้วก็เพลงอีลวงนะคะ ขอฝากไว้ด้วยนะคะ
ไว้ คนหนึ่งเฝ้าหลงมนต์
คน
คนสี
สี
สอ
สอง
ง สอง
รอฟังครับ รอฟังนะคะ
อ่อนอีละอีอีอ่อนอลงมนเสียงซอละเมื่อได้ฟังละเสียงซอบาดจะอ่อนอ่อนละเสียงซอบาดใจจากแฟนผู้ใดเป็นสีส่ง
จะรอฟังนะคะสู้ๆค่ะขอบคุณค่ะ
ตามลม อยากเด้ละอยากมาเห็นหน้า
เอื้อยรับน้องแน่
คนคอยเข้าท่าละอยากเห็นหนุ่มตากลม
รับแอดเป็นบ่ค่ะ แอดมาเลยนะคะ
อ่อนอีละอีอีอ่อนอลงมนเสียงโซละเมื่อได้ฟังยามใด
รู้หรอ ที่จะรับแล้วตอนเนี้ย แต่เมื่อคืนนอนน่าจะเที่ยงคืนนะคะเมื่อคืนเนี่ย
อ่อนอ่อนละเสียงโซ
อยากให้โควิดหายใช่อยากให้โควิดหายมากๆเลย
บาดใจ จักแม่นผู้ใดเป็นสีส่งตามลม
น่ารักคักคักขอบคุณค่ะ
อยากเด้ละอยากมาเห็นหน้า คนคอยเข้าท่าละอยากเห็นหนุ่มตากลม แววแต่เสียงอายสีโซปากลม
รับแอดหนูเด้ออย่าลืมค่ะ พี่กระต่ายให้น้องไอร้องนำแหน่
ละอยากเห็นหนุ่มตากลม
เมื่อวานนั่น
แววแต่เสียงอายสีโซ
ถ่าย TikTok อยู่ค่ะพอค่ะแล้วก็ไปถ่าย vlog
ปากลม
ถ่าย vlog
แววแต่เสียงอายสีโซ
ให้อาหารเต่าให้อาหาร
ปากลม
อหย่างเกาะ
อยากพออยากชมละคือสิเป็นบุญตาคนคอยถาเขาหลงมนเดพีคนคอยถาเขาหลงมนเดพี
ให้อาหารปลาคาร์ฟแล้วก็ไปกินอาหารค่ะพ่อค่ะ เริ่มจากศูนย์มาถึงร้อยถือว่าเก่งมากขอบคุณค่ะ love you love you เหมือนก
อยาก พอ อยากชมัละคือสิเป็นบุญตาคนคอยถาเขาหลงมนเดพีคนคอยถาเขาหลงมนเดพีคือนั่นไงเดนี่ตาคนคอยถาเขาหลงมนเดพีคนคอยถาเขาหลงมนเดพีคือนั่นไงเดนี่ก็สออายส่งมาเหมือนกับว่าโดนนะจังงักเป็นบุญตา
น แอดไปแล้วค่ะแต่พี่ยังไม่รับครับ
คนคอยถาเขาหลงมนเดพีคนคอยถาเขาหลงมนเดพีคือนั่นไงเดนี่ก็สออายส่งมา
พี่คิดจะจัดฟันไหมคะ คิดค่ะอยากจัดมากๆเลยแต่ว่าขอบริษัทก่อนนะคะเดี๋ยวเพิ่นบ่ทันได้อนุมัติลูกค้าทุกคน
เหมือนกับว่าโดนนะจังงังยังมาเป็นคือลมตองน้ำแต่เจ้า สาวไล่บ้านก็ถือกันนอพี่สร้างไล่บ้านก็ถือกันนอพี่สองคนสองพี่ก็สองอายบ่ดัง
เพิ่นว่าบ่ให้เฮ็ดดอกเพิ่นว่าให้เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เขาบอกว่าเสน่ห์ของหนูคือเขี้ยวไม่ใช่หน้านะคะหน้าไม่ได้สวยนะคะหุ่นก็บ่
เลือกมาตั้งใจแต่งเฮือนหันยานบ่เป็นอันกินแต่งนำซออาย
ได้ดีแต่ว่าเขี้ยวเขี้ยวออกเขี้ยวไว้
มนมัดใจ ละอ่อนอี
อยากไปเฮ็ดใส่เพชรทีเนาะไอเฮ็ดแทน
อ่อนเป็นตาอ่อนสอนละอ่อนอีอ่อนอี สักสายลายหาวแท้พี่
ที่จริงมันไม่ใช่เขี้ยวเสน่ห์นะคะมันแค่ว่าเกิดตรงนี้เฉย
สักสายลายหาวแท้พี่จังแม่นอายสีวันนี้แท้นอ ซอเอ้ยน้องลงมนเสียงเจ้า
รับแอดน้องหน่อยค่ะ
อยากได้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละนอเอาคนสีมาเป็นเคยอีพอ เอาคนสีมาเสียงเจ้า อยากได้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท
น้อง้น่ารักขอบคุณค่ะ
ละนอ เอาคนสีมาเป็นเคยอีพอ
รับแอดน้องหน่อยครับ น่ารักยันเขี้ยว
อยากได้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละนอเอา
น่ารักมากค่ะขอบคุณค่ะ
อยากได้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท
ยามบอกรายการกระต่ายคือเว้าบอกเก่งแท้ฮ่าฮ่า
้ละนอ
เป็นแบบเก่งๆไหมคะแบบก็จะมีแต่ผู้ใหญ่จังซี่ก็แบบว่ายานบอกอหย่างไปอย่างเขาจะมีน้องแบบพูด
เอาคนสีมาเป็นเคย อีพอ เอาเจ้า อยากได้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละนอเอาคนสีมาเป็นเคยอีพอ
แบบเกรงใจเกรงใจ
เอาคนสีมาเป็นเคยอีพอ
อิหยัง ทุกคนคะเดี๋ยว
หน้าไว้อ่อนอ่อน
ขอไปก่อนนะคะเดี๋ยวตอนเย็นๆหนูจะมาไลฟ์สดไปหาเห็ดนะคะทุกคน ตอนเย็นๆในเพจนะคะเดี๋ยวหนูจะไปไลฟ์สดหาเห็ดนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ